วันนี้ซันชีโร่จะมาทำคลิปทดสอบสังคมในเกม Grow a Garden อันนี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วคนดูเยอะมากเลยโดยซันจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ปกติ ใครก็ตามที่เอาสัตว์เลี้ยงให้กับซัน ซันจะตอบแทนด้วยดอกทานตะวันยักษ์ราคา แปดพัน ล้านชิคเก้นก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่ครับ พร้อมแล้วไปรับชมมันได้เลยป่ะเราไปหาผู้โชคดีกัน
เออ ลองดูซิว่ามีใครพอที่เราจะให้ได้บ้างโอ้
โหเอโลมีเงินเยอะมากเลย
เออ แล้วก็มี princess โอเค สองคนเนี้ย แต่ยังมีไม่ถึงหนึ่ง billion นะ
เขาเกือบถึงนะ
เออ ลองดูซิเขามีไหนสองคน นี่ไงนี่ อีโลนี่ไง
เอโล
อีโลคนนี้แหละ
ทำไมเขามีเงินเยอะจัง
เฮ้ย ตรงเนี้ย princess คน คนนี้ก็หลักร้อยล้านเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึง billion
ไฮ
เฮ้ย เหมือนเขา warp เลย คนเมื่อกี้ warp ไป warp มา
เขาวับไปไหน
อืม นี่ไง คนนี้อีโลอีโล
เอโล เอโลเอโล
เออ ถามเขาเลย
Can you give me a pet please?
เออ พิมพ์ผิดนิดนึง ไม่เป็นไร ฟังรู้เรื่องอยู่ ดูสิ
เฮ้ยเขามีแบบบีด้วย
เออ โอ้ เขาพิมพ์ว่านา นานี่นอนหรือโนหรือเปล่า
ไม่รู้ just อุ้ย just one pet drink
เออ
I love pet drink
เออ เดี๋ยวเผื่อเขาจะใจอ่อน มูลค่าของเขาเยอะที่สุดในเซิร์ฟตอนนี้เนาะ ยังไม่ถึงหนึ่ง billion แต่ถ้าเขาได้ แปดพัน billion ไปนี่
รวยเลย
เออแปด billion รวยเลย เฮ้ย เขาจะให้แล้ว เฮ้ย เขาเปลี่ยนเป็นกีวีเหรอ
เขาอะไร
ไอตัวนี้ที่มันมากับมูนี่ เฮ้ย เขาให้มาแล้วซัน
เฮ้ย ใช่
ได้ไหมซันได้ไหมได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ไงบอทเฮนฮอก
เฮ้ยนี่ไง ที่มาแพทที่แล้วไง
You are so nice ตึง
เออ ได้ผู้โชคดีคนแรกแล้ว ตัวใหญ่ด้วย เอ้ย มีคนอยู่ใกล้ๆ คนนั้นไง princess อย่าเพิ่งให้นะ ซันอย่าเพิ่งให้นะ
เขาชื่อพิงเซนนายา
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรู้ เดี๋ยวเราไปถาม princess ก่อน
I will come back don't go ติ้ง
เออ เนี่ย เราไปทดสอบคนนั้นก่อน คนเนี้ย
ก่อนที่เขาจะรู้
เออ
Princess
อืม เรียกเขาก่อน
Can you give me a petting?
ดูซิ เราจะได้จากคนนี้ไหม หยี yes
เย่
yes เขาเรียกชื่อ เอาเราเรียกเขาตอนแรกไง เขาตอบ yes แต่ตก s ไป เขาจะให้ โอเค
เย่เราได้ผู้โชคดีคนแล้ว
เออดูซิเขาจะให้อะไรเรา เฮ้ย พึ่งบินมา
พอดีฉากเลยนะ
เออ คนนี้น่าจะ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ได้เหมือนกันอ่ะ
เฮนฮอกธรรมดาเลย
เหรอ ได้แล้วใช่ไหม
ศูนย์จุดเก้าหก
ได้ไหม
ได้
เออ เอาเนี่ยตอบแทนเขาเหรอ อืม ราคา แปดพัน ล้าน ปิ้ง
คนนั้นเขาวิ่งมาแย่งอะเมื่อกี้เห็นไหม
เออ
Thank for your pet you are so kind
เออคุณใจดีมากเลย
ตริง
ขอบคุณสำหรับสัตว์ เดี๋ยวเรากลับไปหาอีโลนะ นี่นี่นี่
กลับมาแล้ว
อยู่นี่ไง เขารอก็ยืนนิ่งเลยเว้ยยืนที่เดิมเลยเออ
ที่เดิมเลยด้วยนะ
เขาพิมพ์ว่าดี
นี่
เอาให้เขาละ
มันเป็นดีเขาเขียนแบบนี้มันเป็นตัวยิ้มปะ
เขาจะชวนเป็นเพื่อนอีกแล้ว แต่ซันไม่ได้ตกลงใช่ไหม
เบบีเดินมาที่เดิมอีกเอ้ยแตงกิ้วตึงเขาพิมพ์มาว่า
พิมพ์ แตงนี่เป็นตัว บี ตลอดเลยเนาะ
อยู่แดงแมน
เออ แตงแมน เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
Yo thank man นะ
เออ yo thank man อ่ะอันนี้เขาเขียนมาแล้ว welcome อันนี้ตัวย่อ welcome ลูกซันบอกให้เขาขายไหม เราอยากได้ reaction
โอเคได้ sell it ตรึง
เออมาดู reaction กัน
เขาถือ mango ขึ้นมาด้วย
เออเขาไม่หยิบต้นนั้นมาละเขายังไม่รู้ต้นไหนป่ะ
มันมีคนให้กระต่ายมาด้วย
เขาจะกระต่ายให้เราไง
เออเดี๋ยวซันไปดูอีโลก่อนเขากำลังจะขายนั่นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
นี่อาโลเขาเอาไปขายแล้ว
อืมไปดูดิอีโลเขาเป็นไงบ้าง Princess ก็มาละ Princess นายา
นายาเขาชื่อ Princess นายา Your both are so kind
นายา อ๋อเขาทั้งสองช่างใจดีจังเลยเหรอ ได้อยู่
แปด billion
<laughs> เจอราคาเข้าไปตก
แดง Your guys give me a pet ตรึง Princess นายาที
Thank you Why มันแปลว่า thank you ลูก
อ๋อเขามายืนเรียงกันเลย
นี่
เขายิ้มดีอยู่แล้วว่ารู้ไหมดีแบบเนี้ยหมายถึงอะไรมันมีจุดๆข้างหน้ามันเป็นยิ้ม
ทำหน้ายิ้ม มองเออมันเป็นว่ายิ้มใช่ไหมทั้งคู่พิมพ์เหมือนกันด้วย
Love you all
พิมพ์ love พิมพ์นิดนึงพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์เขา love ใหม่
Love
โอเคเขาน่าจะฟังรู้เรื่องอยู่มั้ง
<laughs>
พิมพ์ผิดเยอะนิดนึง แต่ภาษาวัยรุ่นอ่ะเขาก็พิมพ์ผิดกัน
เอโลเขาก็พิมพ์มาดีเหมือนกันเลย
เฮ้ยอันนี้เขาพิมพ์อะไรไม่รู้ always be kind ใจดีตลอดเลยเฮ้ยยังไม่มีใครขายเลยสั้นไม่มีคนใหม่มาฟิปฟิลิน่าอะไรไม่รู้
Always ไม่มีใครขายเลย
สอง billion เออ what did you give me เอ้าเขายังไม่รู้เลยว่าเราอะไรให้เขา I can't find
Sunflower
เออ
ติง
แล้วจะหาเจอไหมเนี่ย บางคนเขามันหายากจริงนะอืม
ใน inventory
เออ
เขาไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
มเอาเขาก็ยังบอกว่า I can't find เหมือนเดิมเลย I think อ๋อ เขาบอกว่าเขาน่าจะปฏิเสธไป เออ เขาอาจจะไม่ได้รับก็ได้
ใช่
เดี๋ยวเอาให้เขาใหม่ เอาให้เขาใหม่
นี่
โอเค
อันยักษ์
อันยักษ์ อันยักษ์
เขากระโดดขึ้นไปได้ไงยาก
อืม นี่ ลองดูซิ ดู reaction ของ Princess นายาจะ add friend
ไอ ดี เค
เออ
ซิน
คนนี้คนนี้ที่เอากระต่ายให้ซันเมื่อกี้ไง
เมลิน
แล้วเราปฏิเสธ เอาให้เขาไปเลยก็ได้เนาะ
ได้
Thank you so much คนนั้นเขาตอบแล้วเป็นตัวย่อ
You don't have to give me
เออ เฮ้ย มีมันไม่โผล่มา มีมันหายไป
เอา
โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ให้เขาไปเนาะ โอเค ดูคนนี้เขาจะว่าไง โอเค ได้แล้วตนคนนี้ตะกี้เขาจะให้เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราเราไม่เอา
ใช่
เราให้เขาไปเลย อุ้ยตรงนู้นอ่ะนู่นไงนู่นไง เห็นว่าตรงนู้นอ่ะ Princess นายาเขากำลังจะขายแล้ว ลองไปดู reaction เขากัน
ตึง
อุ้ยเขาบอกว่า
Is here.
เขาบอก โอ้ wait is here แสดงว่าเขาได้เบิ้ลไป
Wait, is here. Keep it.
เขาบอก it's here sorry อืม ไม่เป็นไร
You so nice.
อืม ที วาย เอส เอ็ม อีกแล้ว thank you so much
ซินแมนี้เขาเขียนว่า trims trims
อืม เออ ที่ลูก คิดเมื่อก่อนก็ไม่รู้ แล้วมีคนมาบอกใต้คลิปไงว่ามันแปลว่า thank you so much มีคนมาบอกหลายคนเลย เพราะเราไม่รู้ เอ้ย เขาจะเอาอะไรให้เราอะเมื่อกี้ แวบๆ
เอาคืนไง
อ๋อ แต่เราไม่ต้อง เนาะ ให้เขาไปคู่เลย take another one เหรอ เขาจะคืนให้ได้ใช่ไหม เขารู้สึกผิดไง
You can keep it.
อืม
Drink.
อุ้ย เขาพิมพ์ว่า the two มันแปลว่าอะไรอะ อ๋อหมายถึงว่าเก็บ
อืมน่าจะเอาทั้งสองอันนั่นแหละ
อ๋อ เฮ้ย yes
Yes.
อืม ให้เขาไปทั้งสองอันเนาะ
ใช่ โอ เอ็ม จี
Oh my god
<laughs> Can you do something for me?
ลูกจะให้เขาทำอะไรเหรอ
ตึง Give this to someone.
อ๋อ ลูกจะเอาอะไรให้เขาอ่ะ เอาอะไรให้เขาไปให้คนอื่น อ๋อ จะลูกจะเอานี้ให้เขาเหรอ ให้เขาไปให้คนอื่น
ใช่ ใช่
เออ เขาบอกอะไรอ่ะ อืม โอเค
เผยแพร่ศาสนาต่อไป
<laughs>
ซันอยากให้เขารู้สึกเหมือนตอนที่ซันรู้สึก
อ๋อ ตอนที่ลูกให้ให้เขาอ่ะนะ โอ้โห เจ๋งนะเนี่ย
ใช่
เขาถามกลับมาพอดีเลยว่าจะให้ให้เขาเอาไปให้ใคร
Up to you ตึง
เออ ให้ใครก็ได้ ให้เขารู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกใช่ไหม
ใช่
อืม
I gotta
ครับพิมพ์ว่า
go.
thank you so much ข้างบนเป็นตัวย่อ
Love you all. Bye.
ไปไป เออ
Drink.
เขาอะไรอะ
That's your now cause you kind to people.
เอาเกรฟไหม เออ เขาชมซัน
Please escape.
accept เขาอยากเอาของให้ซัน
อ๋อ
เออ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ต้องการอยู่แล้วเนาะ
เอาให้เขาไปเลย เรามีเยอะเต็มกระเป๋า อยู่แล้วไป
Friend request อีกแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปทดสอบสังคมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ